มีอะไร
ดีมาพอกับซองพูทอน Channel คือเฮาสิอันมาแกล้งหมู่เฮานั่นเองเนาะก็คือว่าแบบเฮ็ดคลิปแกล้งหมู่หั่นแหละเนาะกาอันเฮาสิแกล้งหมู่กะนี่ แบบว่าคือแกล้งแบบเซอร์ไพรส์มันหั้นนะแต่ว่าเฮาสิบ่เอาแบบเครื่องของหรือว่าเป็นเสื้อผ้าอิหยังมาเซอร์ไพรส์มัน แต่เฮาสิเอาแบบเป็นแมงกะสาบนั่นก่อนคือเฮาสิใส่แมงแมงกะสาบนั่นเนาะทำอิฐมันก็จะเป็นกองใหญ่ก่อนทำอิฐแล้วมันจะแกะออกมาแกะออกมากองนี้กองที่สองเนาะกองที่สามมันจะเป็นนี่เรือนแมงสาบอยู่นั่นเองสิบ่สงสัยดอกเนาะว่าเฮาสิแกล้งมัน ก็คือแต่ละมื้อแหละเฮาก็มานั่งร้องเพลงอยู่นี่ทุกมื้อหั้นนะมันคือสิบ่สงสัยดอกมื้อนี้มาร้องเพลงมื้อนี้มันคือสิบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิมาแกล้งมันเนาะกะเฮาก็สิพาไปจับอันไปหาจับแมงสาบนั่นเองเนาะไปอันนี้มันเป็นหยังแบบเวลาเฮาอยากได้หั้นนะหยังคือกันเวลาเฮาอยากได้มักหาบ่เห็นอ่า <laughs> เจ้าว่ามันสิแล่นเจ้าว่ามันสิปบอ่ะเนาะแต่เฮาอันแมงสาบนี่บ่มันบ่ได้ตายเนาะอยู่นี่นี่สองตัวแบบเอาเป็นคู่เลยนะก่อนอื่นเนาะเฮาสิมาใส่มาใส่กล่องนี้ก่อนทำอิฐเนาะเป็นกล่องตัวนี้ทาเบิ่งเนาะ
มันสิแล่นไปแหละ
ทาลงไปเลย <laughs> มันสิแล่นบ่วะได้แล้วตัวหนึ่งเนาะลงแล้วลง
จอมก็แล่นไปแล้วเหรอ
มันสิตื่นอยู่บ่
โอ้ยจอมก็แล่นไปแล้วนะมันกำลังบัดอยู่ <laughs>
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะโอเคเดี๋ยวตัวหน่อยมันมาจะหน่อยแกะมันมาจะหน่อยจะบอกมันมานะจะบอกมันที่มาแกะมันเลยเนาะเราก็เอาตู้มาสิมาของเพลงเลยเนาะ
ฉันกำลังจะร้องเพลงค่ะ
นี่
มึงจมยัง จมยัง ไอ้โทรศัพท์
เธอซื้ออะไรนะ แนะนำซื้อเลยซื้อยังก็
อึ้ง คืออึ้ง
ซื้ออึ่งเนาะ
อึ่งดัดฟัน
อึ่งดัดฟันเห็นไหมทุกคน
คืออึ่งดัดฟันนะคะทุกคน
ก็เหมือนอยู่เลย
อันนี้อันนี้เขียน
ก็คืออึ่งอยู่นะ
อันนี้คือเขียดไม่ดัดฟัน
อันนี้ซื้อเขียน
นี่กับป้าบ่มีไผรับฟ้าคนจะซาว่าน้องตอแหล
ถามมึง
อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยกลัวบ่ได้
หยุด หยุดหยุดกูสิถามมึง
สัวที่น้องคบหลายๆ
หยุดกูสิถามมึง
มา
กูมีหยังสิให้มึงสิเอาหรือบ่เอาตอบมา
เอา
เอาบ่เอาบ่หรือเอา
เอา
โอเคสเอามึงของเพลงทาก่อน
เอาเลยมึงเอาลงยังเพลงกูนี่
นี่ไงจะมีอะไรให้แกดู
นี่อะไรเหรอ
ทายก่อนมันเป็นอย่างทายก่อนกระแลม
อืม
แน่ใจว่ากระแลม
อืม อย่างวะ ขนม อะไรอ่ะ
มึงทายก่อนมันมีอย่างไหนอยู่นี่มีอย่างมีแบบสำคัญนะกูสึกกูเห็นมาสำคัญนะสำหรับมึง มึงคิดว่าอีหยัง
สำคัญบ่
มันเป็นแบบ ก็ราคาแพงเติบเลยคันสิกูสิว่า
เอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สามอ่ะ
ตู้ไม่ ตู้ไม่
จ้าเบิ่งว่านักสุดได้เหรอ
จับจับปะแม่กูจับอยู่นี่ห้ามอย่างนี้อย่างนี้นี่ เบาๆจ้า เจี๊ย
ฮะ
เจี๊ย
บอ
ไม่
ต้องมีนะอยู่ในนี่นะ
ไม่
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 พร้อมเบิ่งบ่
เออ
มันสิเป็นอีหยังก็พร้อมเบิ่ง
อืม
โอเคมาไกลๆ ไม่ไกลเนาะใคร
ฮ่า ไม่เชื่อที นี่อะไรเหรอ นี่อะไร โอ้ยบ้า นี่เราของขวัญมึงให้กู อีบ้า
อะไรล่ะเพื่อน
เอ้ย
มึงต้องขอบใจฉันดี
อย่าไง กูสาดีใจแล้วคิดว่ามันอยากได้
คลิปนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีเนาะแบบมันมันดีใจนะมันคิดว่าเป็นของเป็นของแบบมีค่านะเพราะว่ามันก็หิวโหยมาแต่โดน เพราะว่ามันก็อยากได้มาแต่โดนแล้วเนาะแบบคือแบบมึงมีไผสะไผ่มันนะอ่าถ้า
บางอย่าง
ไผอัน
โวยว่า
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ชายนี่เด้อ ถ้าแบบเว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าเฮาก็หาก็เริ่มเฮ็ดคลิปหั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ